ห้าอาการนะคะของโรคหลอดเลือดสมองที่เราทุกคนจำเป็นต้องรู้ค่ะ เพราะไม่แน่นะคะ บางทีอาจจะเกิดกับเราหรือเกิดกับคนใกล้ชิดของเราก็ได้โรคหลอดเลือดสมองนะคะก็คือโรคนะคะที่เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอทำให้สมองนะคะขาดออกซิเจนแล้วก็สารอาหารที่จำเป็นไปเลี้ยงนั่นเอง แล้วจะทำให้นะคะเซลล์สมองเสียหายไปในที่สุดค่ะ ห้าอาการของโรคหลอดเลือดสมองนะคะมีอะไรบ้าง แรกค่ะจะสูญเสียการทรงตัวเลยนะคะเดินเซเดินไม่ค่อยตรงแล้วก็รู้สึกเวียนหัวบ่อยๆ อาการที่สองเลยค่ะสายตานะคะสายตาจะเริ่มพร่ามัวมองไม่ค่อยชัดนะคะหรือว่ามีภาพซ้อน สามค่ะสังเกตที่ใบหน้านะคะเวลาเขายิ้มจะยิ้มไม่ค่อยเป็นปกติ ยิ้มไม่เป็นปกติคือยังไงนะคะยิ้มนะคะมุมปากข้างหนึ่งนะคะตกข้างหนึ่งยิ้มแบบนี้ค่ะหรือมีอาการปากเบี้ยวนะคะซึ่งอาการปากเบี้ยวนี่เกิดจากกล้ามเนื้อบนใบหน้าอ่อนแรง ข้อสังเกตที่สี่ค่ะให้ยกแขนนะคะทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกันนะคะถ้ายกแล้วนะคะมีข้างใดข้างหนึ่งตกลงมาอ่าแบบนี้นะคะก็พึงระวังได้เลยสุดท้ายข้อที่ห้าคือการพูดนะคะเขาจะพูดไม่ค่อยชัดค่ะ เริ่มพูดเหมือนลิ้นแข็งจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้พูดซ้ำๆวกวนนะคะเพราะว่าเขานะคะไม่สามารถบังคับการพูดได้นั่นเองค่ะนี่คือห้าการนะคะที่สังเกตไว้เลยค่ะไม่แน่นะคะเราอาจจะเจอนะคะคนที่มีอาการเหล่านี้นะคะแล้วถ้าเจอแล้วทำยังไงนะคะรีบพาคนไข้นะคะพาไปโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะเพื่อการรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ